ครับสอบครับนี่ใจมากครับนี่นำสนามตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น Sharp นะครับ มีปัญหา เย็นน้อยนะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เอ่อโมเดล เอส เจ ขีด ดี สามศูนย์ เอ็ม ขีด เอส แอล จี นะครับ รางเย็นน้อย อ่ะช่อง ข้างบน นี่นะจะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ปากนี้ถอดปลั๊กนะครับ โอเคเสียบปลั๊ก แข็งอันนี้ละลายน้ำแข็งไม่ได้แน่นอนนะ ช่องฟิตเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ แข็งหมดเลยลงล่างไม่ได้เลย เย็นจัดมากเลย อืม ข้างล่างหลอดไฟไม่ติดแล้วเหรอ อ๋อสวิตช์ อ๋อสวิตช์หรือเปล่า สวิตช์ไม่เด้งนะเมื่อกี้ โอเคโอ้โห เบอร์ห้าเลย ไปวัดดูกระแสกันนะครับ โอเคจออยู่นี่นะครับ ครับ timer จะเป็นหนึ่งสี่นะครับ timer ก็เดินนี่หว่า กระแสสีแดง ศูนย์จุดเก้าสอง อยากบิด timer อ้าวบิด timer มันยังเดินอ่ะ
เอาไม่แผ่นมาซ่อม
ช่างมาซ่อมตู้เย็น
บิด timer กระแสละลายน้ำแข็งขึ้นนะ แต่ว่า timer ยังเดิน ตามหลัก timer ต้องหยุดนะครับ ใช่ timer มันเดินล่ะ timer เป็นหนึ่งสามนะตัวนี้ครับ ได้หนึ่งสี่หนึ่งสี่ถ้าหนึ่งสามมาใส่มันจะเดินนะ แกะดู timer กัน ส่วนละลายน้ำแข็งก็จะเป็นสายสีดำนะครับ คอมเพรสเซอร์สีเทานะตัวนี้ กระแสก็ทำงานนะ ศูนย์จุดหกห้าหก นะครับ โอเคนี่ถ้าจะจำตรงใช่ไหมก็จะจำตรงแดงกับดำก่อนนะครับถอด timer ออก อ่ะโอเคนี่จะมาตั้ง เอ ซี สองร้อย เอ ซี วัด เอ ซี นะสองร้อยยี่สิบเก้านะครับวัดขาหนึ่ง หนึ่งกับสาม ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ หนึ่งสี่จริงมันถึงเป็นหนึ่งสี่นะครับ อ่าหนึ่งสี่เป็นศูนย์อยู่ครับ จะจับนี่ timer เดินอยู่นะครับ แสดงว่า timer นี่เป็นหนึ่งสามแน่นอนนะดูตรงนี้ นี่นะ timer เดินอยู่ ดูตรงเฟืองนะจะเห็นเดินอยู่ โอเคแสดงว่า timer มีปัญหานะ timer ผิดขานะครับ ต้องเป็นหนึ่งสี่นะ Sharp ระหว่างรอนะที่มาใช้ตะกั่วนะฮะจ้ำ ระหว่างแดงแดงกับดำนะครับ ถ้าเป็นขาก็สองกับสามนะครับเป็นละลายน้ำแข็งนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะ จับกระแสดูอีกทีนะครับ ทำงานไม่เลย แบบ แบบพอนี่ใส่ตะกั่วแล้วนะครับ กระแสขึ้น ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ห้าหก โอเคต่อไปก็มาแกะดู timer นะครับ แกะดูขานะครับขาน่าจะผิดนะครับขาไม่ใช่ ไม่ใช่ของเขานะ
มาสิเอาหยัง
งานกันเจ็บปะ อ่ะทีนี้เป็นหนึ่งสามเนี่ยนะครับ ที่มีรอยเขม่าอยู่นะ จนต้องดัดแปลงขานะครับเนี่ย ต้องเป็นหนึ่งสี่นะฮะชาร์ป ตั้งวัดโอห์มนะฮะ ยี่สิบเจ็ด เค นะ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เค พอเห็นนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เสียสะท้อนไฟแสงไฟนิดนึง นี่ใช่ไหมก็จะ บักกีนะครับขานี้ ย้ายจาก จากขานี้ถ้าตามขานี้ก็จะเป็นขา สามนะครับ ย้ายขาสามไปเป็นขาสี่นะครับ แล้วก็ดูนี้น้ำก็ยังหยดนะครับ ละลายท่อไม่ตันนะครับ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วแต่น้ำแข็งเยอะนะใช้เวลานานอยู่ อ่ะโอเคครับ
คิดมัดมือ
ก็ย้ายมา ขานี้นะ
วันอัง
บักกีนะครับด้วยพอแรงเนี่ยนะ
จันทร์มัดมือเลยนี่
แล้วก็วัดดูอีกทีนะครับหนึ่ง
ลงเรือลงเบนไปแล้ว เอาไปหาแม่เอาเงินสาวให้เนี่ย
เป็นหนึ่งสี่นะครับช้าบางที ก็เอา timer หนึ่งสามมาดัดแปลงนะครับ
เออ
บางทีหายากนะครับ นี่ครับตอนนี้ได้ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ
เหลือการเงินการทองขนาดเนาะได้หันอยู่
ก็ดูสวิตช์ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ได้ เราชนะเนี่ย
ตัวนี้ก็
ใช่เราชนะอยู่
อืมเหมือนเดิมนะครับ ยังละลายแคมอยู่เหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ขึ้นมาก็ประกอบแล้วนะครับ สองสามเป็นละลายน้ำแข็งนะครับ อ่าตอนนี้ตั้งละลายน้ำแข็งอยู่ ขาสองขาไอ้หนึ่งสี่ก็เป็นคอยนะ นี่นะ เจ็ดจุดหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเสียบกลับนะครับเอา ตะกั่วนี่ออกนะครับ ก็เสียบกลับไปเลยครับ เสียบไปหนึ่งนะไม่สะดวกมือเดียวมันจะ spark โอเคก็เสียบกลับนะครับ ต้องไม่เดินนะครับ ทำเมื่อเสียไม่เดิน แต่เมื่อกี้ไม่ได้นะก็จะเดินนะ โอเค แล้วก็วัดขาเนี่ย ขาหนึ่งกับขาสี่ต้องไม่มีไฟนะครับ จะมีก็ต่อเมื่อเขาละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ไม่มีนะ จุดหนึ่งห้าเจ็ดนี่นะ นี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สองสามเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็จับกระแสอีกทีครับ สายสีแดง แล้วตอนนี้ขึ้นมาก็รออย่างเดียวครับรอให้ ก็ยังทำงานนะฮะ จุดห้าห้านะครับ หรือจับสีดำก็ได้ครับ โอเคตอนนี้ก็รอให้ timer เขาเดิน จนคอมเพรสเซอร์สามารถทำงานได้นะครับคอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้ เอฟ แอล หนึ่งห้าหกแปด เอส วาย นะครับ โอเคอันนี้ก็รอน้ำแข็งละลายนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเค เอาละ
ค่อยเว้า
แล้วก็
สร้างเลยก็อย่าได้อว่า
อืม
สร้างเลยก็ซ่อมบ่ได้ดอกตู้เย็นเรา
ครับ
มันเป็นของสร้างแมว
<laughs>
อีหลี
มัน มันอยู่นี่อยู่ที่ timer ครับเป็นหนึ่งสามนะเอ้ยหนึ่งสี่นะตอนนี้ เขาจะไม่บอกขาไว้ ช่างต้องวิเคราะห์เองนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและทีมงาน ปกติเขาจะละลายได้แค่แป๊บเดียวนะมันก็จะทำงานครับเรื่องเรื่อง มันละลายน้ำแข็งไม่หมดนั่นเองนะครับการเขา ตอนนี้ระวังเนี่ยคือน้ำน้ำจะล้นนะครับตรงที่แตกเนี่ย ตรงนี้นี่